สิทวงเวลาบอกมาละมา กูไปซอยแบบบ่ มาหันคนละมังละบะมาคอยจากโลกีอายุเกสังสาบลงจากบะมาหันเพิ่นเห็นว่าจังสันมันบ่แม่นบ่เล่นคือคนขาดการศึกษาเพราะว่าปัญญาชนก็จะเริ่มหมดแล้วให้ระวังคำว่าจะใจเบาว่าถอยว่าไม่เด็กเล็กน้อยอมโพดากันบ้านใดเป็นอาจังสั่นว่าลำบ่อยากโอพ่อเม็ดแต่ยันเสียกองบุญเสิงสัตว์ท่าสางผู้ประนำไปจากมาลำนาเอวสลำได้แม่สร้างแจงจังดีจังดีว่าสร้างแจงจังดี อาถือว่ายกที่สองต่อร่องกันเข้ามาเว้าน้ำพ่อแม่พี่น้องพ่อเป็นสังเขปเนาะแม่เนาะเบาหลายกับพ่อใดเออผู้มักฟังเพลงกะมีเมื่อนี้ผู้มักฟังล่ำกะมีเมื่อนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นงานดีอย่างงานอุปสมบทนายณัฐกรโมกอารัมถือว่านาคเชฟของเฮาเมื่อนี้ ตั้งกองบวชณบ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่ห้า บ้านโนนเพชรตำบลโนนเพชรอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาเมื่อนี้ถือว่าทีมงานเจ้าภาพในใจสปอร์ตของเฮาสร้างน้ำทำบุญเนาะแม่เนาะเออเพิ่นจังว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกบ่หอนแหกออกได้คือไม่ว่าพากลางคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินเมื่อนี้เจ้าภาพของเฮาเบิดเป็นหมื่นให้ได้ขึ้นเป็นแสนเด้อเจ้าภาพเฮาเด้อเมื่อนี้คันหมู่เจ้าท่านเบิดเป็นแสนให้ได้ขึ้นเป็นล้านเออคันท่านเมื่อนี้เฮ็ดบุญเมื่อนี้เบิดเป็นล้านให้ได้ขึ้นสิบล้านเศร้าล้านสาธุเด้อเมื่อนี้ถือว่าทีมงานเจ้าภาพของเฮาสร้างน้ำทำบุญไปแล้วอย่าได้พบปัญหา อย่าได้พานอันหายถึงที่ใจประสงค์ให้ดำรงยาวยืนยาวยืนเหมือนปีลา ให้สตางค์มีใส่เงินคำจังน้ำทาเด้อเจ้าภาพของเฮาเด้อให้ไหลมา ให้เทมา มีความสุขทั่วแผ่นแดนไตเจ้าบ่อาลาท่านแม่ขายแม่ค้าให้เก้ายางดูสวัยให้กำไรงามงาม งามงามอย่าขาดทุนบุญคำนำความดีมาย่อย่อสรรเสริญยิ่งใหญ่มีพลานามัยสุขภาพแข็งพร้อมไปได้เข้าสู่ทางสาธุเด้อพี่น้องผู้มาฟังร้องฟังลำพ่อค้าแม่ขายก็คือกันเด้อแม่เด้อ ทุกอย่าเห็นเว้นอย่าพออันตรายภัยทุกข์กะยาเบิ้นเข้ามาไกลให้มีสีใสเหลี่ยมเทียมพระจันทร์ มือสิบสี่ รัศมี พันสองแก้ม พันแง่ แล้วโอ้ แม่ละอินตา สัทธา โอ้ย โอ้ยลานามันยังละเอาพี่นั่นบ่เป็นเงินที่นี่เอาพี่นั่นเลย ขอบพระคุณคุณพี่เจ้าภาพนะคะ ให้มาพันบาทให้ได้ขึ้นพันล้านเด้อ อดบอกแค้นมาเนาะได้บ่ละจุ เออพี่เจ้าภาพนำใจงามมือนี่แจกอยู่เมื่อคืนเออหมอแค้นโจอีหน่อยต่อไปละเข้าไปเจ้าสาวเอาไปเออ
อันนี้ก็เอามาให้พันหนึ่งก็สิไปซื้อก๋วยเตี๋ยวสู่อาจารย์นักดนตรีกินเด้อ ลงห่านกันเพื่อนว่าเปิดกันแล้วไปเด้ออาจารย์เด้อ
อะไรนะนี่มัน ตรวจสอบลำโพงนะฮะ ช่วงนี้ อ่า ยัง
อันก่อยมาอยู่ลำโพงไข่มือเจ้าใช่ดอก
อืมอยู่จังอยู่แต่ว่าคือห่างคักแถวะ
ดีแต่เจ้านับดูจักใบน่ะนับ พูดน่ะเจ้าของได้ตั้งสิบใบเขาได้ใบเดียวนึงก็ดีปะนั่นตัว ได้หลายกว่าบนตั้งสิบใบเนาะแม่เนาะ ลูกได้ใบเดียวนึงเนี่ยเจ้าได้จักใบพี่
ก็ได้สิบคือกัน
พี่เปิดอยู่ได้หลายแต่ว่า
เจ้าอยากเปลี่ยนบ่กันก็จะเปลี่ยนได้เยอะกันว่าไปอย่าง
มันเข้ากระเป๋าแล้วจักใบได้เป็นใบได้น้องกระจื้อบ่ได้ไหมกระซามมันถอบ่เปลี่ยนแล้วเนาะเออ
ไปได้พี่เด้อพ่อเติมขาห้ำเนาะพี่เนาะเอาเอาเอา
เออจักมาก็เป็นคิวอาจารย์นักดนตรีอ่ะอันนี้อวยพรในคุณพี่เจ้าภาพอวยพรในพี่น้องผู้อยู่ด้านหน้าเวทีเอาบัดนี้อาจารย์ดอนทั้งไป เออผู้ใดจะทั้งห้างก็สิได้เบิดละมื่อนี้ เฮ้เฮ้ ลำใส่กองบุญเจ้าภาพเฮาจักหน่อยค่ะพนาสร้างอีหยังกับบ่ทอสร้างน้ำทับบุญเด้อพี่น้องเด้อคนอีหยังกับบ่ทอคุณพ่อคุณแม่คนมาแก่อีหยังกับบ่ทอแก่วัดแก่วา ปาอีหยังกับบ่ทอปาที่บาทาอีหยังกับบ่ทอขาดศีลธรรมคนจังว่าจำอีหยังกับบ่ทอจำศีลแม่ กินอีหยังกับบ่ทอกินเท่าเท่าอีหยังกับบ่ทอเท่าอายุสังขารท่านอีหยังกับบ่ทอท่านเมียท่านลูกปลูกอีหยังกับบ่ทอปลูกต้นโพโตอีหยังกับบ่ทอโตสั่งสั่งอีหยังกับบ่ท สั่งให้บอกว่าสาราเพิ่นจะว่าข้าอีหยังกับว่าทอข้าความเบาเขาอีหยังกับว่าทอเข้าสู่ปฏินิพพานเฮ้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  แก้วเขาเข้าอาจารย์นักดนตรีเฮ้เฮ้เฮ้ ใกล้คอยพ่อใดเด้ท่านใกล้คอยนี่ไม่หอนโหลดเด้ของรักษาคอย
ที่
แม่ เอออย่ามาใกล้เด้อเดี๋ยวมาแล้วของมารับรองห้องโตเรียนกินไปเด้เดี๋ยวมาแล้วเฮียกะออกแม่เออจะมานั่งกินอะไรน้ำตนน้ำโตก็เลยอยากมาใกล้กับมารับรองเด้อมันจะมันเหม็นเนาะ
เราได้คลิปไปดูแลแล้วดูแลมาเลยเราได้คลิป
อาลานีให้ฟังนะจะบอกคนพอสักทาบ้างเรื่องจะบอกคนพอสักทาบ้างเกิดมาเกิดมาไทยเล่นกินว่าจะโลกลวงความมาเอาความบ่เรียกว่าคนคนมาไม่ตกมีตนหลังอะไรยามีเนื้อและก็มามันต่างมันต่างเพศหญิงและชายนอกจากนั้นแต่กันละอายกันละอายร่วมความแสดงองค์จึงมาไว้ว่ามนุษย์ใจสูงสังขารคอยนั่นละมันปรับปรุงปรับปรุงไปเล่นโน้สู้สวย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  จนก็ละไม่มีป่วยมีป่วยละให้เขามีตายก็เลยยิงงานชายไม่ใช่ตาเก็บทั้งนั้นจนละผู้หญิงนะคนตายก็ตายให้เกิดเดี๋ยวนี้เกิดเกิดที่ยืนอันเท่าแม่ฉันละผู้ชายแล้วก็ไม่เฮียไม่เฮียเด็กทำเด็กด้วยอยากเห็นมาเดี๋ยวละแม่ตาโอ้ยตาโอ้ยสังกะสีเอาองค์จึงละแม่สังเกตสังเกตใส่ได้เหมือนกันได้ตอบรับประกันมีแห่งแข่งขันลุกขึ้นมากับฟังกับฟังถูกหัวหัวด้วยแรงไปหัวเดินแม่นไปสวนไปสวนนะอยากยออยากปานใดแม่นตาบัวตาบัวอยู่ในพ่อมันมือแรงมาเด้อแม่นตกมาเด้อแม่นตกกันเอาไว้ปานนกจอเกิดไม่ยากตาจอกตาจอกตามาดูคนน้องบ่ไปหักสิเศร้าเหตุเกิดว่าดีดีนะนั่นเด้อผู้นั้นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อผู้นั้นเด้อนั่นเด้อเอาสาน้องพี่น้องพี่อยากอยากอยากมาโลดจะมาแต่น้องสัญญา หาเรื่องทองนั่นแหละแม่นคือจังป่าจะปากซ้ำหอดจะตายบนต้นแนวเป็นว่าสบายว่าตาหักกันไปบ้าไปบ้าไปบ้าเด็กนอนวันเอ้ยมา มามามาแล้ววันนี้สุนิสามาแล้วมาเอาแนวไปไหวมาเอาในไปบ้าน มาเอาหมอลำผู้อยู่ทางหานไม่ถ้าเป็นลูกสาวทางปากไทยเอาจากคนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องผู้อยู่ไกลๆยักมาหากันเด้อวันนี้เด้อ จ้า ให้อยากบอกคุณแม่ จ้า เอามาเร็วๆสนะเดี๋ยวเฝ้าเด้อพี่น้องข้าวหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ยเจ้าภาพแจกเบิดขึ้นวันนี้เร็วๆแปดเก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม อ๋อดูว่าเจ้าภาพแจกดีพระเจ้าเมืองบ่พักผ่อนอีกเท่าหกโมงแรงผุดอภินัง เออ พี่ เอาเออ เจ้าภาพยังไงมาใจดีแท้ พี่เอาหอดเท่าจุติ โอ้ยหอดอีหลี มา แม่พ่อขันมาแล้วครับขันมาเจ้าภาพข่อยขึ้นเท่าหกโมงแรงเด้อแม่พ่อขึ้นเดือกหลาย เดี๋ยวไปเลยอีหลานหางเจ็บอีหลา มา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 อีหลาซีอีหลาเนี่ยมา
อย่าว่าอีหลาตอนอยากอายปาก
ไปว่าอย่างกัน
แม่แม่เอารางวัลหน้าเวทีมา
เออกะอีหลานั่นล่ะอีหลา